สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการซ่อม พัดลม ฮาตารินะครับ 16 นิ้ว ยังไม่รู้ว่าอาการมันเสียแบบไหน ต้องมาทำการ เช็คด้วยกันนะครับ ซ่อมไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็ ใช้มิเตอร์ เช็คสายพัดลมดูก่อนนะครับ ก็ปรับมาตรมาที่ R คูณ 10 หรือ R คูณ 1K ก็ได้ แล้วก็ 0 โอห์ม ลองเข็ม มิเตอร์เราดู 0 โอห์มเข็มขึ้นนะครับ แล้วก็มาทำการเช็ค สายพัดลม เราต้องวัด สายไฟนะครับ ขั้วสองข้างมิเตอร์จับ แยกตรงมุมนี้ก็ได้ครับ ให้เราจับสองข้างนะฮะ ขาสองข้างของ ปลั๊กเสียบไฟนะครับแล้วก็มาเปิดสวิตช์พัดลม ดูนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งเข็มขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาเปิดเบอร์สองครับ อันนี้ก็จับไว้นะครับจับขาไว้ เข็มขึ้นนะครับ มาเปิดเบอร์สอง มาสอง เบอร์สองเข็มก็ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าเบอร์สองก็ไม่ขาด เปิดเบอร์สาม เบอร์สามเข็มก็ขึ้นครับ จุดไฟเข้าพัดลมไฟเข้ามอเตอร์สาย ไม่ขาดครับเข็มขึ้นทุกเบอร์นะครับ แล้วเราก็มาทำการ ตรวจเช็ค ตรงมอเตอร์ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อมาเราก็มาวัดสาย C นะครับ สองสายนะเราปลดสายข้างหนึ่งออกนะจากขา C ตัวนี้ แล้วมาเช็คดูว่ามันจะขาดไหม สังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับ นี่สาย C นะครับ เราปลดสายข้างหนึ่งออก ไม่ขาดครับเข็มขึ้นก็ไม่ขาดครับ ก็ทุกเบอร์ก็ไม่ขาด สาย C ก็ไม่ขาด เราต้องมา ตรวจวัดว่า C ตัวนี้ จะเสียไหมขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการเช็ค คาปาซิเตอร์หรือ C ครับ ถ้า C ปกติ เข็มมิเตอร์จะขึ้นแล้วลงนะครับ แต่ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นแล้วไม่ลง ก็แสดงว่า C เสียนะครับ หรือช็อตนะครับอาการแบบนี้ C ช็อตนะครับต้องเปลี่ยน C ใหม่นะครับ ขันน็อตยึดไว้ก่อนครับ ซ่อมง่ายๆนะครับพัดลมถ้าเรารู้จุด เราเช็คสายเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไม่ขาดมันเช็คสาย C ไม่ขาดแล้วก็มาวัด ตัว C นะครับคาปาซิเตอร์นะครับ ถ้ามันเสียก็มันช็อตเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้น วัด C สายเข้านะครับ ก็สายนี้เราตะกั่วนิดหน่อยครับเติมตะกั่วนิดหน่อย เมื่อปฏิเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดลองดูครับ เปิดลองดูก่อนค่อยขันน็อตครับ จะได้มั่นใจว่ามันใช้ได้นะครับ ว่ามันจะติดไหมเปลี่ยนสีแล้ว เปิดเบอร์หนึ่ง หมุนนะครับ ใช้ได้แล้วครับ แล้วเปิดเบอร์สอง เปิดเบอร์สาม แรงครับ ใช้ได้แล้วครับ อาการเสียของพัดลมตัวนี้ก็คือ C นะครับว่าคาปาซิเตอร์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ